มามาพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดตรถกระบะ รถสี่ประตู สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์ สาขาบงคำทางออกอุดรไปหนองคายจ้า คันแรกจ้า Isuzu D-Max Highlander ปี สองพันสิบเจ็ด Suzuki Carry ปี สองพันยี่สิบสอง เลยจ้า คันนี้ Nissan Navara เอ็น ที สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า จ้า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบเก้า จ้า Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด จ้า Toyota Revo Single Cab รถตอนเดียวเนาะจ้าคันนี้ปี สองพันสิบแปด จ้า และ Ford จ้า ปี สองพันสิบแปด Open Cab จ้า Mitsubishi Triton สี่ประตู ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเด้อจ้าคันนี้ Toyota Revo Prerunner โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบแปด จ้า Toyota Vigo Champ Prerunner ปี สองพันสิบสี่ จ้า Toyota Revo Single Cab โฉมปัจจุบันเลยจ้ะ ปี สองพันยี่สิบ จ้ะ Ford สี่ประตู เกียร์ออโต้เด้อจ้ะคันนี้ ปี สองพันสิบแปด จ้า สนใจรถที่นอกเหนือจากเฮาอ่าแนะนำให้เบิ่งเนาะจ้ะ สามารถทักสอบถามเพจได้เลยจ้ะ หรือโทรสอบถามเบอร์ได้เลยจ้ะเฮาจะขึ้นเบอร์ให้ เพราะรถที่สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์ของเฮามีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเด้อจ้า